การตั้งร้านซื้อเหรียญบนระบบ Peer2Pay เข้าที่เมนูโฆษณา กดสร้างโฆษณา เลือกฉันต้องการซื้อ ระบุข้อมูลที่ต้องการรับซื้อเหรียญ ชื่อร้าน ใส่จำนวนเหรียญที่ต้องการซื้อขั้นต่ำถึงสูงสุดที่ให้ลูกค้าทำธุรกรรมต่อครั้ง และระบุข้อมูลอื่น ๆ ที่ต้องการ กดสร้างโฆษณาและกดยืนยัน หากต้องการเปิดร้านทันทีให้กดเปิดใช้งาน ถือว่าเปิดร้านสำเร็จ ร้านของคุณจะแสดงอยู่ที่หน้าหลักของ Peer2Pay การตั้งร้านขายเหรียญบนระบบ Peer2Pay เข้าที่เมนูโฆษณา กดสร้างโฆษณา เลือกฉันต้องการขาย ระบุข้อมูลที่ต้องการขายเหรียญ ชื่อร้าน ใส่จำนวนเหรียญที่ต้องการขายขั้นต่ำถึงสูงสุดที่ให้ลูกค้าทำธุรกรรมต่อครั้ง และระบุข้อมูลอื่น ๆ ที่ต้องการ กดสร้างโฆษณาและกดยืนยัน หากต้องการเปิดร้านทันทีให้กดเปิดใช้งาน ถือว่าเปิดร้านสำเร็จ ร้านของคุณจะแสดงอยู่ที่หน้าหลักของ Peer2Pay